สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งห่อหมก ห่อหมกเข็มทอง ห่อหมกไข่ใส่เห็ดเข็มทองเด้อพี่น้อง กำลังนึ่ง กำลังนึ่งไอท่วนๆ อยู่ บ่มีกับข้าว มันรีวิวเพื่อเบิ่ง ตอนเอ็ดกับยายอ๋อไม่ได้เอ็ดเพื่อเบิ่งเนาะพี่น้อง กะเห็ดเข็มทองแล้วกะเสิร์ฟไข่ เสิร์ฟเครื่องปรุงพริกแกงเผ็ดนั่นแหละจ้ะ แล้วกะปรุงตามนี้ เสิร์ฟกะทิจักหน่อย กะหล่ำปลี เนี่ยพี่น้อง สุกแล้วเดี๋ยวสิมานั้นให้เบิ่ง ลองเอ็ดเบิ่งพี่น้อง เห็นเขาเอ็ดห่อหมกก็คือเป็นตาแซ่บ ก็เลยลองเอ็ดเบิ่ง ห่อหมกใบตอง เสิร์ฟใบยอพร้อมเนี่ยจ้ะพี่น้อง ใบยอที่เรากินได้นะ ยอที่กินได้นะ อยู่บ้านยายอ๋อนะมีต้นยอต้นบักใหญ่ มีมะอย่างดกเลยพี่น้อง แต่ว่าเอ็ดกินไม่เป็น เขาว่ามักลูกยอ แต่ว่าไม่เคยเอ็ดเนาะ นี่ก็รีวิวให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่ดิ ไอทวนๆ อย่างนี้แหละ นี่ได้สี่หมก หมกกะขี้ลายไม่งาม ไอทวนๆ อยู่นี่แหละ หอมพร้อมพี่น้อง แบบนี้แหละเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะ คลิปสั้นๆ มาพอได้พ้อกันเนาะ พอได้มาหาพี่น้อง นี่แหละจ้ะ สวัสดีค่ะ